ในหัวข้อนี้จะมาคุยกันเรื่อง macro prudential tools แล้วก็เกี่ยวข้องกับ real estate finance อย่างไรนะครับ macro prudential tools นี้เป็นนโยบายที่ผู้กำกับดูแลนะครับใช้ดูแลระบบการเงิน เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า macro prudential tools หน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ย้อนกลับไปครับที่เราเคยคุยกันในคลิป introduction ว่าในอสังหาริมทรัพย์นี้เนี่ยนะครับเรื่อง real estate finance นี้เนี่ยธนาคารกลางในแต่ละที่ของโลกเนี่ยก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างมากเลย ก็เป็นเพราะว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับเกี่ยวพันกับเรื่องหนี้นะครับหนี้เกี่ยวพันกับระบบการเงินเลยทำให้จับตาดูอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนอกเหนือจากนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์มักจะมีเป็นวัฏจักรเป็น cycle นะครับและแต่ละ cycle นี้ก็มาพร้อม boom bust แล้วการที่เกิด boom bust ขึ้นก็ย่อมส่งผลกระทบต่อเรื่องระบบการเงินด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าธนาคารกลางที่มีหน้าที่ดูแลทั้งเรื่องนะครับค่าเงินไปจนถึงเสถียรภาพของระบบการเงินด้วยเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไม่น้อยเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับว่าทำไมนะครับให้ความสนใจและให้ความสนใจอย่างไร ก็เริ่มต้นจากงานวิจัยก่อนแล้วกันครับ มีงานวิจัยมากมายนะครับที่แสดงให้เห็นว่าการให้สินเชื่อนะครับส่งผลกระทบต่อราคาบ้าน ถ้าเกิดย้อนกลับไปวิชา Financial Econometrics นะครับก็ยังคงจำกันได้อยู่ว่าเรามีพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่อง correlation กับ causation เราเห็นข้อมูลครับ ข้อมูลไปทิศทางเดียวกันนะครับค่า x กับค่า y มักไปทิศทางเดียวกัน เราเห็นว่ามี correlation แต่คำถามก็คือว่าไปทิศทางเดียวกันนี้จริงๆมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ครับ เรามีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่มีความเกี่ยวข้องกัน ดังนั้นความเกี่ยวข้องที่เห็นนี้อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้นะครับ หรืออาจจะไม่ได้มาจากเรื่องกลไกที่เราคิดก็ได้ แต่ยกตัวอย่างเช่นเราเห็นราคาบ้านเพิ่มขึ้น และเห็นปริมาณสินเชื่อเพิ่มขึ้น เอ๊ะปริมาณสินเชื่อส่งผลต่อราคาบ้านหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเพราะราคาบ้านสูงขึ้นไง เวลาจะกู้เงินซื้อบ้านก็ต้องกู้เงินมากขึ้น ปริมาณสินเชื่อก็เลยเพิ่มขึ้นไงครับ เราก็ไม่อาจทราบได้ ดังนั้นงานวิจัยจำนวนมากนะครับ ก็จึงพยายามอย่างมากเพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราพบในข้อมูลนี้เป็น causation ไม่ได้เป็น correlation แล้วก็ใช้พวกเครื่องมือ econometrics ต่างๆ เพื่อเป็นการยืนยันให้เห็นนะครับถึงความสัมพันธ์ที่เป็น causality ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นงานแรกนะครับ Credit Supply and the Price of Housing นะครับของ Giovanni Favara และก็ John Ims เขาแสดงให้เห็นครับว่าการที่ธนาคารในสหรัฐอเมริกานี้มีการเปิดตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่งผลกระทบต่อราคาอสังหาริมทรัพย์จริงๆ คำถามก็คือว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะอย่างที่บอกไปครับเราเห็นราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเห็นจำนวนสินเชื่อเพิ่มทราบได้อย่างไรครับมาจากการที่มีสินเชื่อจึงเกิดราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่ม ต้องอธิบายอย่างนี้ครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแต่ละรัฐแต่ละรัฐนี้มีกฎหมายของตัวเองปกครองด้วยรัฐบาลของตัวเองดังนั้นแต่ละรัฐอาจจะมีนโยบายที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องการเงิน บางรัฐอาจจะไม่อนุญาตให้แบงก์เปิดได้ง่ายมากนักอาจจะไม่อนุญาตให้เปิดสาขาเพิ่มนะครับบางรัฐอาจจะบอกว่าโอ้นี่เป็นกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างดีนะงั้นให้มีการแข่งขันเยอะๆก็ดีมาเปิดเถอะเป็นต้นนะครับ ในสหรัฐอเมริกาช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆเป็นต้นมานะครับก็เริ่มมีการ เปลี่ยนแนวคิดในแต่ละรัฐว่าจริงๆมันควรจะเป็น ธุรกิจที่ไม่ได้อยู่แค่ในรัฐอ่ะมันควรจะเป็น national business ควรจะดังนั้นเวลาใครจะมาเปิดสาขาใหม่เนี่ยคนมาเปิดใหม่อาจจะไม่ใช่แค่คนเปิดแบงก์ใหม่นะเขาอาจจะมาจากรัฐอื่น ผมเป็นแบงก์ใหญ่รัฐอื่นอยู่แล้วจะมาทำธุรกิจที่นี่ผมก็ต้องมาขออะไรเริ่มต้นใหม่เหรอมันวุ่นวายเปล่าๆนะ นะครับเขาก็เลยร่วมกันว่าอ่ะถ้างั้นเราก็เปิดเสรีไปเลยก็แล้วกันเนาะเพราะยังไง banking มันเป็นเป็น national service ละไม่ได้เป็นแค่ state level หรือ regional service อีกต่อไป นะครับจากการที่ธนาคารเปิดสาขาได้ง่ายขึ้นเพิ่มมากขึ้นเราก็อาจจะอนุมานได้ว่าถ้างั้นเขาก็คงปล่อยกู้ง่ายขึ้นมี credit supply สูงขึ้น งั้นงานวิจัยนี้ครับเขาก็ไปใช้ วันนะช่วงเวลาที่แต่ละรัฐแต่ละรัฐเนี่ยมีการเปิดเสรีเรื่องธนาคารมากขึ้นก็แสดงให้เห็นก่อนว่ามีการเปิดเสรีเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการปล่อยกู้มากขึ้นแล้วพอเปิดเสรีเสร็จแล้วปล่อยกู้มากขึ้นเราก็เห็นราคาบ้านสูงขึ้น นะครับดังนั้นเราจะบอกว่าการที่เปิดเสรีแล้วราคาบ้านสูงขึ้นก็คงไม่ใช่แต่ถ้าเปิดเสรีแล้วมีสินเชื่อมากขึ้นและเห็นราคาบ้านสูงขึ้นอ่ะเราเริ่มเห็นตัวข้อต่อละ เราก็มั่นใจได้มากขึ้นนะครับการที่ มี credit supply เพิ่มขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อราคาบ้านได้ด้วยเหมือนกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการวิจัยโดยใช้เศรษฐมิติในการสร้างความมั่นใจครับว่าสิ่งที่เห็นในข้อมูลนี้นะมีมี causality ระหว่างกันนะครับเขาก็พบว่าบางรัฐที่ housing supply มี elasticity สูงกว่า นะครับก็คืออยากจะขยายปริมาณบ้านก็ง่ายมากเพราะว่ากฎกติกาต่างๆในรัฐนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนักแล้วก็จำนวนที่ดินที่ว่างอยู่ กฎกติกาต่างๆก็ทำให้สร้างบ้านใหม่ได้ไม่ยากเป็นต้นนะครับในบางรัฐอาจจะอาจจะมีข้อกำหนดเยอะนะว่าจะสร้างอสังหาริมทรัพย์ต้องทำไงต้องขออนุญาตยังไงมีเกณฑ์เงื่อนไขตรงนี้สร้างของใหม่ไม่ได้นะตรงนั้นจะสร้างห้ามสร้างตึกสูงนะเป็นต้นนะครับที่เราเคยคุยกันดังนั้นการที่ supply มี inelasticity เราก็มักจะพบว่าสถานที่ที่มี inelasticity สูง ก็ราคาอสังหาริมทรัพย์มักจะปรับตัวแรงเมื่อมี demand ภาพเพิ่มเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างงานแรกนะครับ ตัวอย่างงานที่สองนะครับเขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วแต่ละเจ้าหนี้แต่ละเจ้าเนี่ยเวลาเขาปล่อยกู้เนี่ยถ้าเกิดเขา เขาแบบค่อนข้างอลุ่มอล่วยนะครับปล่อยง่าย ส่งผลกระทบต่อราคาบ้านหรือเปล่า อันนี้เขาก็ไปวิเคราะห์ดูครับว่าเจ้าหนี้นะครับก็จะมีข้อมูลที่สามารถไปดูได้นะว่าเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ แบงก์นะนะครับ มีการ ตรวจสอบนะข้อมูลของลูกหนี้มากน้อยเท่าไหร่นะครับมีการ misreport mortgage information ของตัวเองมากน้อยเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเป็นแบงค์ที่ misreport mortgage information ของตัวเอง ก็อาจจะเป็นการตั้งข้อสงสัยได้ว่าพวกนี้ก็คือปล่อยกู้ไปแบบไม่คิดเลยมาก อยากปล่อยกู้ทำยอดเฉยๆ เรียกว่าเป็นการปล่อยกู้ที่มีมีความ อลุ่มอล่วยเยอะมากนะครับแบบ lax policy เป็นต้น เขาก็ไปวิเคราะห์ดูครับว่าสถานที่นะครับ geographical area นะครับ zip code ของเขาคือเหมือนรหัสไปรษณีย์สถานที่ที่แบบมีมีเจ้าหนี้มีแบงค์ที่แบบ สายชิลเยอะปล่อยกู้ง่ายนะครับ ราคาบ้านเป็นไงบ้างเมื่อเทียบกับสถานที่ที่แบบเออแบงค์ในนั้นเข้มงวดเขาก็มักจะพบเขาพบว่าสถานที่ที่แบงค์ที่ไหนชิลราคาบ้านก็ขึ้นนะครับก็แบบเดียวกันงั้นถ้าย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง mortgage innovation ว่าเอ๊ะถ้าเกิดลูกหนี้เรา รายได้ไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันชัดเจน เราจะกล้าปล่อยกู้ไหม เราก็อาจจะอ่ะปล่อย แบบหลับตาข้างนึงกรอกตัวเลขอะไรมาก็คงไม่ดูอะนะครับหรือดูผ่านๆนะ Ninja Loan ที่เราคุยกันในคลิปก่อนหน้านี้ no income no job or asset ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีนะ เพียงแต่ว่าเขาใส่อะไรมาก็อาจจะไม่ serious มากไม่ดูมาก เป็น low documentation หรือว่า no documentation ในการพิสูจน์นะครับหลักฐานของสิ่งที่ส่งมานั่นเองและนี่คือตัวอย่างครับว่าเหรียญด้านที่นะครับออกแบบมาไว้สำหรับคนที่หลักฐานไม่ได้เข้ากติกาของคนทั่วไป มันถูกนำไปใช้ กับคนที่จริงๆ ไม่ได้มีหลักฐานในแต่แรกด้วยซ้ำแต่ว่าใช้อันนี้เป็น loophole นะครับอันนี้ก็เป็นพวกเป็นเป็น ถ้างั้นเราอาจจะอนุมานได้ว่าคนพวกนี้เวลามากู้เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก่อนหน้านี้กู้ไม่ได้ แต่ตอนนี้กู้ได้ ก็อยากจะกู้อยากจะซื้อบ้านนะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็เห็นราคาบ้านกำลังขึ้น เดี๋ยวค่อยไปขายต่อก็ได้ นั้นการที่คนมากู้ราคาบ้านขึ้น ก็ทำให้คนอยากกู้มาอีกก็อาจจะเป็น ลูปนะครับให้เรา อยากจะ ยังไงดีล่ะ อยากจะกู้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับมาจากการที่เจ้าหนี้เขาก็ปล่อยกู้แบบง่าย ๆด้วย เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง สอง งานวิจัยที่ที่มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยมักจะทำเห็นภาพนี้ว่าเออถ้างานวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เฮ้ยปล่อยกู้ง่ายเกินไป เจ้าหนี้ไม่ดูอะไรมากหรือเปล่า นะครับก็ประเด็นนี้เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันในอนาคตอีกนะครับ เจาะจงเลยเกี่ยวกับเรื่อง financial crisis ที่เป็นบทเรียนจากตัววิกฤตการเงินปี สองพันแปด แต่อีกกลับกันอีกด้านหนึ่งที่อยากมาชี้ให้เห็นก็คือว่าก็มีงานวิจัยครับ โดยมานูเอล อาเดลิโน อันโตเนโช แล้วก็เฟลิป เซเบริโนนะครับ ที่พบว่าจริงๆแล้วจะไปโทษพวก subprime นะ subprime ก็คือพวกคนที่มากู้เงินแล้วเนี่ยประวัติการเงินไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมาย ไม่ได้สวยงาม แต่ว่าก็ปล่อยกู้ได้ ครับกับกับพวกที่รายได้ไม่ได้สูงมาก แต่ว่ากู้เงินซื้อบ้านอยู่ดีทำให้ชำระไม่ได้ paper นี้เขาก็พบว่าจริงๆ มันก็ไม่ได้แค่กลุ่มนั้นหรอกครับ เรียกว่าทุกกลุ่มเลยล่ะ นะครับกราฟฝั่งขวานี่คือกราฟของ debt to income ratio นะครับทวนความจำนิดนึงนะ debt to income ratio ก็คือว่ามีหนี้เท่าไหร่เมื่อเทียบกับรายได้ ก็ วิธีเขาวัดนะครับเขาไม่ได้วัดเป็น ไม่ได้วัดเป็น หนี้ที่ต้องผ่อนชำระนะแต่นับเป็นปริมาณหนี้นะครับ ไม่ใช่สิอันนี้น่าจะวัดตามนั่นแหละนะครับหนี้ที่ต้องผ่อนชำระนั่นแหละนะครับเขาก็พบว่าเออสำหรับคนที่นะสำหรับคนที่มีรายได้นะครับต่ำๆเนี่ย debt to income ratio เนี่ยอาจจะสูงมากเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าแบบเดียวกันนะครับคนที่มีรายได้สูงเหมือนกันนะ top อันนี้เขาแบ่งกราฟเนี่ยมีแบ่งกราฟเป็นห้าเส้นนะครับซึ่งห้าเส้นนี้เนี่ยก็คือแบ่ง แบ่งตาม รายได้นะครับสีแดงเนี่ยคือคนที่รายได้น้อยนะครับสีน้ำเงินนี่คือคนที่รายได้เยอะ คนที่รายได้น้อยเยอะหรืออย่างไรก็ตามเนี่ย ในช่วงปี สองพัน กว่าๆจนถึงก่อน crisis เนี่ย debt to income ratio ของทุกกลุ่มเพิ่มขึ้นระหว่างทางหมด นั้นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อภาพให้เห็นก็คือว่าเออจะไปโทษกลุ่ม subprime อย่างเดียวก็คงไม่ได้นะเพราะจริงๆตอนนั้นนะครับใครๆที่กู้บ้านกู้เงินซื้อบ้านเนี่ยไม่ว่าจะรายได้มากรายได้น้อยก็ตามเนี่ยเงื่อนไขในการกู้ของตัวระบบการเงินเนี่ย โอ้ใจดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับช่วงนั้นราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยก็จะสอดคล้องกับที่เราคุยกันในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเออเราจะอารุ่มอร่วยให้กับ ให้กับลูกหนี้ได้บ้างไหมนะถ้าเกิดวันนี้รายได้เขายังไม่เยอะมากเราจะให้เขากู้ได้เยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดเราคิดว่าต่อไปรายได้เขาจะเยอะขึ้น นะครับหรือต่อไปในอนาคตราคาอสังหาริมทรัพย์อาจจะสูงขึ้นเราอาจจะไม่ได้กังวลอะไรมากขนาดนั้นก็ได้ นะครับงั้นก็นี่เป็นตัวอย่างของงานวิจัยที่มาแสดงภาพให้เห็น นั้นย้อนกลับมาครับ งั้นในมิติของตัว regulator ถ้าเกิดเรามีหน้าที่ดูแลระบบการเงินเราจะวิเคราะห์ตัวเลขอะไรบ้างที่เหมือนกับเป็น early warning indicator ว่าตอนนี้ มันมีอะไรที่ต้องกังวลแล้วหรือยัง อย่างนั้นตัวเลข debt to income ratio หนึ่งละนะครับก็อาจจะเป็น warning ของเรา สองแน่นอนครับก็คือตัว loan to value ratio ที่เราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิด หลักประกันเทียบกับมูลค่าหนี้ เฮ้ย บ้านสิบล้านคุณกู้สักสิบเอ็ดล้านเลยเหรอ เฮ้ยมันกู้ง่ายเกินไปหรือเปล่าถ้ากู้ง่ายเกินไปราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ขึ้นมามาจากการที่ปล่อยกู้ง่าย เอ๊ะราคาอสังหาริมทรัพย์นี้ เป็นฟองสบู่หรือเปล่านะ อันนี้เป็นบทความนะครับที่มาจากเพียนะครับ สถาบันวิจัย เศรษฐกิจนะครับป่วยอึ้งภากรนะครับ ก็เป็นเป็นบทความ abridged ของเขานะครับก็พูดถึงตัวการดำเนินการนโยบายนะครับของตัว ของตัวธนาคาร กลาง เดี๋ยวเอา กล้องออกนิดหนึ่งนะจะได้เห็นกันเต็มๆนะครับ โอเคนะครับก็บทความเขาเปิดความอย่างนี้ครับเขาบอกว่าการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางเพื่อดูแลเสถียรภาพระบบการเงินและป้องกันไม่ให้ความเปราะบางในจุดใดจุดหนึ่งลุกลามจนเกิดปัญหาทั้งระบบ หรือเรียกว่า systemic risk นะครับ โดยทั่วไปเรียกว่าการดำเนินนโยบาย macro prudential ซึ่งแตกต่างจากการนโยบายการใช้นโยบายการเงินทั่วๆไปนะที่ดูแลรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและราคาเป็นต้นนะครับ ดังนั้น macro prudential policy ที่เขาใช้ หนึ่งในนั้นก็คือมาตรการ Loan to Value Ratio ต่อการให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นการแคปเอาไว้ มีนิยามข้างล่างนะนโยบาย Macro Prudential คือนโยบายที่ใช้ดูแลและป้องกันความเสี่ยงเชิงระบบ คือความเสี่ยงที่ทำให้ระบบการเงินเกิดปัญหาและส่งผลกระทบส่งผลให้เกิดความเสียหายในวงกว้างส่งผลกระทบในทางลบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวม อันนี้เขาก็สรุปให้ดูครับว่า นโยบายที่เราเคยใช้ในอดีตเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าสี่หกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นกำหนด Loan to Value Ratio ให้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินเชื่อที่มีมูลค่าสูง แล้วก็มีการปรับไปเรื่อยๆสองห้าห้าสองมีการผ่อนคลาย Loan to Value Ratio อาจจะไปปรับด้วยการบอกตัวธนาคารว่าถ้าเกิดคุณปล่อยกู้นะ แอล ที วี ขึ้นอยู่กับว่าคุณปล่อยกู้สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ไปเนี่ยนะครับลูกหนี้เขา แอล ที วี ratio สูงหรือเปล่าถ้าเกิดลูกหนี้ แอล ที วี ratio สูงแปลว่าลูกหนี้มีความเสี่ยงสูงงั้นคุณก็ต้องสำรองเงินมากขึ้นนิดนึงนะอันนี้ก็ไปดูในตัว risk weight ของ capital เป็นต้นนะครับที่อยากที่อยากแสดงให้เห็นก็คือว่าแนวคิดตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนนะเพิ่มขึ้นลดลงนะครับระหว่างทางบางช่วงก็มีความอลุ่มอล่วยให้มากขึ้นนะบางช่วงก็มีมีการปรับให้มีความเข้มงวดมากขึ้นด้วย นี้มาดูในตัว เอฟ เอ คิว ของตัวธนาคารประเทศไทยนะครับที่เขาออกมาให้ข้อมูลไว้ตอนที่ออกนโยบายว่าอย่างไรบ้างเขาบอกงี้ครับทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยถึงต้องออกมาตรการ แอล ที วี ล่ะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมานะครับธนาคารประเทศไทยได้มีการติดตามสภาวะตลาดสินเชื่อบ้านอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พบว่าตัวเลขหนี้เสียมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็พบว่ามีผู้กู้จำนวนหนึ่งนะ ซื้อบ้านหลายหลังพร้อมกันด้วย นะครับก็อาจจะมาจากการที่ธนาคารพาณิชย์มีการหย่อนมาตรฐานการปล่อยสินเชื่อลงเพื่อการแข่งขัน ย้อนกลับไปดูงานวิจัยที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ มี banking deregulation เกิดขึ้นมีสาขาธนาคารเกิดมากขึ้นมีการแข่งขันมากขึ้นโอ้ต้องแข่งกันปล่อยกู้หน่อยแข่งกันปล่อยกู้มีการแข่งขันมากขึ้นก็แปลว่าเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายก็สามารถกู้ได้ง่ายกู้ได้ง่ายนะครับ ก็ซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายคล่องราคาอสังหาริมทรัพย์ก็สามารถสูงขึ้นได้ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดเราจะต้องเอาเงินตัวเองเงินสดในการซื้ออสังหาริมทรัพย์สักอันหนึ่งซื้อบ้านซื้อคอนโดเป็นต้น เราอาจจะไม่อยากซื้อมาก คนอาจจะไม่ค่อยพร้อมซื้อเท่าไหร่ มีดีมานด์ต่ำนะครับผู้ขายก็ต้องตั้งราคาต่ำลงตามไปด้วยในทางกลับกันถ้าเกิดเราบอกว่าเราสามารถเดินเข้าไปซื้ออสังหาริมทรัพย์วันนี้ได้เลยนะครับมาตัวเปล่าได้เลยมีบัตรประชาชนมาอย่างเดียวนะพร้อมกับประวัติการเงินบางอย่างที่คุณสร้างมาแล้วอย่างดีกับธนาคารเป็นต้น เดี๋ยวผมคุยกับแบงค์ให้มาตัวเปล่าเลยค่าทำสัญญาอะไรไม่ต้องมีเดี๋ยวทุกอย่างจัดการให้หมด โอ้อันนี้มันง่ายละพอเราไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลย ก็สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับ เราก็อาจจะตัดสินใจง่ายขึ้นแต่ว่า ต้นทุนต่างๆเหล่านั้นอาจจะถูกแฝงอยู่ในตัววงเงินสินเชื่อเรียบร้อยหมดแล้ว แต่เนื่องจากเราไม่ต้องควักอะไรมากขนาดนั้นเราอาจจะไม่คิดมาก ก็อาจจะเกิดสู่การเก็งกำไร นี่กู้หนึ่งหลังได้สองหลังก็ได้สามหลังก็ได้ ก็เริ่มทำไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้เกิดการบิดเบือนราคาบ้านขึ้นเพราะว่าพอซื้อง่ายเกินไป มีหลังเดียวอยู่ได้มีสองหลังอันนี้คงอยู่สองหลัง ไม่ได้ตลอดละอย่างนั้นซื้อไว้เพื่อลงทุน หรือว่าซื้อไว้เพื่อ เป็นบ้านตากอากาศหรือยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดทุกคนซื้อบ้านเพื่อลงทุนหมดแล้วเนี่ยจะมีคนอยากจะมาอยู่ตามนั้นจริงหรือเปล่าถ้าทุกคนซื้อเพียงเพราะว่าหวังจะปล่อยเช่าต่อได้หวังจะขายต่อได้ แต่ว่าตัว actual rental demand ไม่ได้มีสูงขนาดนั้นจริงๆ แต่ราคาอสังหาริมทรัพย์กลับสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับก็อาจจะเกิดภาวะฟองสบู่ และถ้าเกิดแตกขึ้นมาก็ลามไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมได้นะครับอันนี้ภาพฝั่งซ้ายก็มีเป็นมาตรการต่างๆที่เขาออกมา ก็คร่าวๆนะครับสิ่งที่เขากำหนดไว้ก็คือมักจะกำหนดเอาไว้เป็น หนึ่งนะ ถ้าเกิดเรากู้นะครับแล้ววงเงิน ไม่สูงมาก เขาก็เผื่อไว้ให้ว่าอ๋ออาจจะเป็นที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้ นะครับก็ถ้าอยาก top up อยากอะไรเงี้ยเออก็ได้นะให้กู้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ ถ้าราคาบ้านไม่สูงมากแล้วก็เป็น เงินกู้ก้อนแรกแต่ถ้าเกิดราคาสูงมาก นะครับและหรือเป็นเงินกู้ที่เป็นก้อนสองก้อนสามตามมาเรื่อยๆ อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับก็มี cap นิดหน่อยกันแล้วกัน อันนี้เป็นนโยบายที่ effective นะครับตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับแต่ว่าตอนปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็มีการปรับให้อะลุ่มอล่วยมากขึ้นเพราะว่ามันสอดคล้องกับช่วงโควิดพอดีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่ออสังหาริมทรัพย์กู้ยากขึ้นนะครับคนก็อาจจะซื้ออยากซื้อน้อยลง ดังนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตัว developer ที่สร้างไว้แล้วขายยาก ก็แทนที่จะลดความเสี่ยงจากตัว retail ความเสี่ยงนั้นอาจจะกลับไปอยู่ที่ developer นะครับก็เลยมีการพบกันครึ่งทางในช่วงตอนต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้นะมีการ มีการปรับนะครับเกณฑ์ให้ด้วยอ้อที่ปรับนี้ปรับก่อนโควิดด้วยนะนะครับหลังโควิดนี่ หลังโควิดก็มีเป็น question เรื่องนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้มาตรการ แอล ที วี นะครับมีการใช้งานในต่างประเทศไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีนะครับอ่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็นมาตรฐานเลย แม้กระทั่งอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีพวก limit หลายประเภทนะนะครับเงินกู้ของเขามีหลายประเภทเงินกู้ประเภทที่รัฐมีมีการสนับสนุนนะครับรัฐไม่สนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยเฉพาะของที่รัฐสนับสนุนเนี่ยก็จะมีการกำหนดไว้เลยว่าห้ามกู้เยอะเกินไป ครับก็ ในตัวเว็บไซต์เขาก็มีการพูดถึงนะว่า แอล ที วี ไม่ได้มีใช้ประเทศไทยนะนะครับหลายประเทศเนี่ยมีการบังคับวางเงินดาวน์นะนะครับค่อนข้างสูงอย่าง แอล ที วี ก็คือเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งของการดาวน์เงินนะครับเนี่ยก็มีการบังคับใช้ได้หลายบริบทนะครับเช่นตามจำนวนสัญญากู้ซื้อบ้านก็มีนะตามวัตถุประสงค์ก็มีนะนะครับบ้านเราไม่ได้มีการกำหนดวัตถุประสงค์นะแต่ว่าแต่ว่าบางประเทศมีการกำหนดวัตถุประสงค์ครับว่าสินเชื่อนี้นะกู้บ้านเพื่ออยู่หรือว่าใช้เพื่ออะไรกันแน่ นะแม้กระทั่งปรับตามราคาอสังหาริมทรัพย์ที่เฉพาะบางพื้นที่นะครับของเราใช้ทั้งประเทศเนาะแต่ว่าบางที่อาจจะมีการกำหนดไว้ใช้บางพื้นที่ด้วย งั้นสิ่งที่อยากจะชี้เห็นก็คือว่าทุก Monetary Authority ของโลก เช่นธนาคารกลางเป็นต้น มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมาก เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นหนี้ก้อนนี้ค่อนข้างใหญ่ ทั้งฝั่ง developer เอง แล้วก็ฝั่งตัวผู้ใช้บริการเองด้วย ดังนั้นหลายๆประเทศก็จะมีการพยายามจำกัดตัว loan to value ratio ตรงนี้เอาไว้นะครับแต่ความเข้มในการบังคับใช้งานก็จะแตกต่างกัน เอาละครับ นี่คือภาพของนโยบายนะครับ ทีนี้มาเชิญคุยกันในเรื่องมิติของของ financial concept บ้างนะครับ การที่เรามี แอล ที วี ratio เป็น limit เอาไว้นะครับ ผลของการ limit ratio คืออะไรบ้าง แอล ที วี ratio ต่ำคือ housing equity สูงนะครับอ่าย้ำอีกทีนะ แอล ที วี ratio ตรงนี้ก็คือว่า loan เมื่อเทียบกับ property value ถ้าเกิดคุณมี loan ต่ำเทียบกับ property value สูง แปลว่าคุณก็ต้องมี equity สูง ถ้าเกิดคุณจะซื้อบ้าน แปลว่าคุณก็ต้องมีกำเงินก้อนนี้มาซื้อบ้าน มันต้องเป็นส่วนของตัวของคุณเองที่เป็นเจ้าของบ้านตรงนี้ มี housing equity มากก็แปลว่ามี skin in the game มาก skin in the game แปลว่าอะไร แปลว่าเราเองก็มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมกับบ้านนี้เยอะ ถ้าเกิดบ้านนี้นะครับ เราไม่ได้ออกสักบาทสักสตางค์ แต่แบงก์ออกให้เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าบ้านนี้เป็นของใคร ชื่อโฉนดอาจจะเป็นของเรา แต่ในแง่ของ ownership หรือว่าตัว economic interest ก็ไม่ได้เป็นของเราซะทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ คนที่มี claims on บ้านหลังนี้ คือตัวเจ้าหนี้ก่อนต่างหาก ดังนั้นคำถามก็คือว่า งั้นการที่มี แอล ที วี ratio ต่ำนะครับ หรือสูงอ่ะกลับแล้วกัน การที่มี แอล ที วี ratio สูง ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของผู้กู้อย่างไรบ้างครับอ่ะลองคิดกันดู การที่มี แอล ที วี ratio สูงนะครับ ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของผู้กู้ยังไงบ้าง ลอง pause ไว้นะ แล้วลองคิดดูก่อนได้นะครับ พอลองคิดได้คำตอบแล้ว กด play ต่อมาฟังดูว่าสิ่งที่เราคิดมาตรงกับตามหลักของการเงินหรือเปล่า อ่ะมาดูคำตอบกันครับ แอล ที วี ยิ่งสูงนะครับ ยิ่งมีความเสี่ยงสูง ตอบถูกกันใช่ไหมนะแต่มาดูเหตุผลกันครับว่าทำไม แอล ที วี สูงถึงมีความเสี่ยงสูง มี สอง ช่องทางครับ ช่องทางแรกก็คือว่าถ้า แอล ที วี สูงมากๆเลยนะ จนกระทั่งตอนนี้ equity เราติดลบอยู่ เราเคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าถ้าเกิด mortgage นี้เป็น non recourse mortgage หมายความว่าถ้าเกิดเราคืนอสังหาริมทรัพย์คืนบ้านไปแล้วก็ถือว่าปลดหนี้ไปเลย อาจจะก่อให้เกิด strategic default ขึ้นได้นะครับ ก็เพิ่ม default risk ขึ้นในหมู่คนที่จริง ๆ แล้วยังมีความสามารถในการชำระหนี้อยู่นะครับ แต่ตัดสินใจที่จะไม่ชำระแล้วนะครับ ช่องทางที่ สอง ก็คือการที่เรามี equity ในบ้านต่ำ มี skin in the game ค่อนข้างต่ำ หมายความว่าถ้าเกิดเราโดนยึดบ้านไป มันก็ไม่ได้มีความไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเรามี high equity การที่โดนยึดบ้านไปนะครับเพื่อจ่ายหนี้ เรานึกภาพดูนะ บ้านเรามูลค่า สิบ ล้าน เราอาจจะมีหนี้อยู่สัก สอง ล้าน แล้วเราไม่จ่ายหนี้ สอง ล้านนั้น โดนยึดบ้าน สิบ ล้านไปเพื่อขายทอดตลาดนำเงินชำระหนี้เงินที่เหลือคืน จริงๆก็ไม่ได้อยากได้เงิน อยากจะอยู่ในบ้านต่อ แต่ถูกบังคับยึดบ้านเพื่อขายชำระหนี้ นะครับ อาจจะเคยได้ยินตัวอย่างว่ามีลูกหนี้บางคนติดหนี้ก้อนเล็กนิดหน่อย แต่ว่าสุดท้ายไม่ไปชำระหนี้สักที โดนเจ้าหนี้ฟ้องบังคับคดียึดบ้านไป ขายเพื่อใช้หนี้อาจจะแค่หลักแสน แต่โดนยึดบ้านหลักล้านไปนะครับ ดังนั้นด้วยด้วยบริบทคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็คือหนี้ที่บ้านเราเนี่ยเป็นหลักประกันอยู่เองนั่นแหละ ถ้าเกิดเราผ่อนมาเยอะแล้ว เราเป็นเจ้าของบ้านขนาดนี้แล้ว จะต้องโดนฟ้องบังคับคดียึดเพื่อชำระหนี้ไป ถึงจะคืนเงินส่วนต่างกลับมาให้ก็เถอะ ไม่ได้อยากได้อยากอยู่ในบ้านต่อ นะครับ อันนี้ก็เป็น สอง เหตุผลว่าการที่มี high ownership นะครับหรือ low loan to value ratio ส่งผลกระทบต่อ credit risk อย่างไรครับ นั้นจะไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมธนาคารกลางในหลาย ๆ ที่ของโลกมากเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยมี agreement คล้าย ๆ กันหมดก็คือว่าถ้าต้องการจะกันเกี่ยวกับเรื่องความร้อนแรงของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ต้องการจะลด default risk ก็คงจะต้องเพิ่ม loan to value ratio ไว้ เพื่อเป็นการเบรก ให้หนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นหนี้ที่มีคุณภาพดี แล้วก็ลูกหนี้นะครับมีความผูกพันกับตัวอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองเป็นเจ้าของมากขึ้นนั่นเองครับ